อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรม Violet นะครับ แล้วก็ แดนต่างมิตินะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นแบบละเอียดสำหรับคนที่งงๆ แล้วเฮ้ยอะไรวะยึดพื้นที่ Metal Slug มี <laughs> Metal Slug มาแปลกเว้ยมายึดดินแดนใช่ไหมเพื่อนๆงงเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อ่ะเรามาเริ่มกิจกรรม Violet ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเริ่มมาที่คำสั่งที่เอ่อฉลองเปิดเซฟนะครับ ตรงขวากลางนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นขวาล่างบ้างนี่เห็นไหมเขียวๆว่า Violet เป็น Violet อยู่จิ๋วเนี่ยบางคนยังไม่รู้วิธีเข้ากิจกรรมนะ เนี่ยกดตรงรูป Violet น่ารักน่ารักขวาล่างเห็นไหมครับพอเข้ามาเสร็จเห็นไหมมันจะมีภารกิจบันทึกที่น่าสงสัย ก็ให้เพื่อนๆทำอะไรมันก็จะมีบอกครับ นี่ตามนี้เลยเสร็จสิ้นภารกิจค่าครอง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 ชื่อเสียง คือถ้าเกิดมีจำไม่ผิดนะ มันมีให้เราดูอันแรกเนี่ย แนะนำวิดีโอ Violet ก็คือกดผ่านได้เลยครับ กดดูเสร็จก็ได้เลย เสร็จสิ้นด่าน ลองเล่นก็คือเข้าไปเล่น Violet ดูนะครับโอ้โหแต่ Violet นี่แรงโคตรนะมี เอ่ออันนี้หมีถ้าหมีจำไม่ผิดนะ เวลากด skill แรกเนี่ยนางจะพุ่งแล้วกดอีกที จะกระโดดตีลังกาปาระเบิด คล้ายๆเหมือนไอ้นั่นน่ะ น้องผู้หญิงหัวหัวเหลืองอะนางเอกอะเอลิเออ แล้วก็กดอีกท่าหนึ่งมันจะเป็นบาซูก้าลงมา ซึ่งแม่งโคตรกว้างแรงมากครับ แล้วก็อีกอันหนึงเห็นไหมเสร็จสิ้นรวมพลังท้าสู้ก็ไปลงด่าน co-op นะครับ แค่นี้เอง อ่าต่อไปภารกิจที่สองเรายังไม่สามารถเข้าได้เห็นไหมเราต้องรอนับถอยหลัง สิบเจ็ด ชั่วโมง ก็คือเอาง่ายๆ ภารกิจทุกภารกิจจะเปิดทุกวันครับ หลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปก็จะมาทุกภารกิจต่อวันหนึ่งวันนะครับ ต่อไปภารกิจพวกนี้คืออาหารทั่วไปคือไม่ต้องกลัวนะ คือที่มีถามเนี่ยภารกิจทำง่าย ทุกคนสามารถที่จะทำภารกิจผ่านทุกคนแน่นอนครับ แล้วพอเพื่อนๆทำภารกิจทั้งหมด เจ็ด วัน เพื่อนๆก็จะได้เห็นไหมมาวันแรกก็จะมีความคืบหน้า ยี่สิบห้า พอทำครบหมดก็จะได้เออ Violet token ที่ ห้าสิบ นะครับ ก็จะก็จะสามารถแลกตัว Violet ได้เลยนะครับ เป็นเป็นตัวฟรีนะ เพื่อนๆสามารถกดคำว่าลองใช้ตรงขวากลางได้เห็นไหมเรามาทดลองเล่นได้นะอ่ะอ่ะอ่ะไหนๆก็มาละขอทดลองเล่นให้ดูสักนิดหนึ่ง นี่ Violet ถนัดจรวดนะครับ คือจรวดปืนส้มมันมันมีให้เล่นอยู่แล้วอะยังไงเพื่อนๆก็มาอุ้ยอ้าประชุมตบวูมนี่บอกแล้วโคตรแรงไปหาปืนไอ้นี่ได้เลยครับ ปืนทองไอ้นี่นี่กระโดดตีแล้วก็ฮุบปุ๊บปาระเบิดนี่โอ้โหเอาเรื่องอะ ปาระเบิดครับไว้เยี่ยง ท่าแรกไม่ค่อยแรงนะแต่มีมีรู้สึกว่าท่าจรวด ulti แม่งโคตรแรงเลย เอื้อเอื้ออุ้ย ปาระเบิดครับตูมเรียบร้อยเห็นไหม มีรู้สึกว่าเก่งนะแต่ว่าเพื่อนๆควรจะไปหาปืนบาซูก้าแต่ถ้าเกิดไม่มีมันมีปืนแจกอีเดอร์อยู่แล้วนะมันเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าเป็นปืนส้มนะปืนส้มกับปืนทองต่างกันมากพูดจริงๆก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเล่นไวโอเลตให้เฉิดฉายก็อย่าลืมไปหาปืนได้นะครับ เรามีขออนุญาตพูดปืนนิดนึงแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพอวันที่เจ็ดได้ไวโอเลตเสร็จเดี๋ยวมีจะมาแนะนำอีกรอบนึงนะครับ ปืนที่ว่าปืนอะไรสำหรับเพื่อนๆที่แบบจะไปรี ไอ ดี หาไวโอเลตแต่วันนี้ หรือว่าจะไปซื้อ ปืนที่ว่าก็คือเทล่าชีฟนะครับซึ่งจริงๆเราหาได้จากดวลเดือดนะดวลเดือดหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้ด้วยนะครับอันนี้จบไปส่วนไวโอเลตนะเดี๋ยววันที่เจ็ดเดี๋ยวมา complain ให้ส่วนที่ไวโอเลตที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็มีสามตัวละครนะครับเพื่อนๆสามารถกดคำว่ากลยุทธ์ได้สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ทราบนะครับ ก็อย่าลืมปั้นน้องจิงโจ้กับนาเดียรอได้เลยครับนาเดียก็ใช้ปืนน้ำแข็งนะครับจิงโจ้ใช้ลูกซองหรือปืนไฟแต่ว่าถ้ามา complain กับไวโอเลตจริงๆควรจะเป็นปืนไฟซึ่งหมีมีแล้วต่อไปก็ไวโอเลตแค่นี้ครับไวโอเลตก็อย่างที่เขาบอกเห็นไหมเทราชิปลองมาก็บาซูก้าแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ใส่เป็นเอนเดอร์ได้ครับคอก็คือ ไฮคอตอนนี้ยังไม่เข้านะเอ้ยเข้าแล้วเหรอวะไฮคอเข้าแล้วเหรออ๋อเหรอ อ่าต่อไปก็บิ๊กจอนนี่ยังไม่เข้านะซีซาตานี่ มีแล้วนะอ่าต่อไปนะครับก็คือจบไปในส่วนไวโอเลตนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะบางคนยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยไวโอเลตกดตรงไหนเพราะว่า <laughs> น้องมีแอบซ่อนน่ารักน่ารักตรงนี้นะ <laughs> อ๋อนิดนึงมันมี Easter egg เนี่ยอย่าลืมกดทหารตรงนี้วันละห้าหมื่นนะสำหรับบางคนไม่ทราบนะครับเฮ้ยห้าหมื่นเยอะนะเว้ย อ่าต่อไปก็คือแดนห้วงมิติแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงขวากลางเห็นไหมแต่ว่าเพื่อนๆต้องไปรับ quest นิดนึงนะไปคุยกับพี่แว่นน่ะหมีจำไม่ได้แล้วว่ะเป็นเป็นชื่อพี่แว่นน่ะคือมันจะมี quest ให้เรากดเข้าไปคุยเลยครับอ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับซีซั่นให้เล่นก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมซีซั่นหนึ่งก็ด่านหนึ่งเนี่ยก็คือเราสามารถกดเข้าไปเล่นได้เห็นไหมรอยแยกห้วงมิติซึ่งของรางวัลมันก็จะมีบอกพอจบอันแรกเสร็จก็จะมีอันสองแต่ว่าต้องจบอันแรกก่อนนะครับแล้วก็จะมาเรื่อยๆแล้วก็มาจะถึงในส่วนจบซีซั่นนะคือเราเล่นยาวๆเลย อ่ะต่อไปเรามาดูรางวัลซีซั่นนะครับถ้าเกิดคนที่สามารถไปอันดับหนึ่งถึงสิบได้ก็จะได้ของพวกนี้ไอ้ของพวกนี้เดี๋ยวเราเอาไปแลกเศษเอาของนะครับเหมือนว่าอาวุธเพชรในสถานีหลังซีซั่นเปิดใหม่นะเอาไปใช้เอาไปใช้ได้นะแล้วก็เพชรฟ้านี่โอ้โหอู้อู้ฟูสบายเลยได้ห้าร้อยเนี่ย <laughs> น่าจะแจกเยอะกว่านี้นะไม่เป็นไรครับก็เพื่อนๆก็อย่าไปกดดันตัวเองนะเล่นเล่นไหวเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับคงมีเหรอโอ้คงมีได้สักยี่สิบห้าห้าสิบกูก็พอแล้วนะแค่นี้ก็พอใจแล้วไม่ต้องอะไรมากอ่ะต่อไปวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นก็คือให้เรากดที่ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีบอกก่อน ตรงซ้ายบนเพื่อนๆเห็นว่าสถานีทหารซีซั่นป่ะอ่ะตรงนี้เราสามารถที่จะเอาของรางวัลเห็นป่ะที่จบซีซั่นเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับเห็นป่ะไอ้รอยไอ้แร่รอยแยกกับลูกบาศก์เวทเนี่ยมันเอาไปผสมอัญมณีนะครับเอาไปใส่เพิ่มพลังต่อสู้นะหรือจะมีอีเทอร์ทอง มีบามีดาเดียยาบำรุงด้วยนะครับชิปพ่วงแห่งมิตินะเห็นป่ะเอ่อผลฟื้นฟูของนาเดียเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนไอ้พวกนี้หายากนะอีวาเนี่ยเออ เนี่ยอันนี้ดีครับสาย damage อะทุก สามจุดห้า วิเพิ่ม damage นะเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้รอแรกนะครับ อ่ะต่อไปก็คือการเล่นนะครับกดไปที่รอยแยกเลยครับเดี๋ยวเขาจะพาไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่ขับก็คือกิวนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ไปรอยแยกขั้วมิติกันเลยดีกว่าครับลุยโลดเลยนะนั่งยานโอ้โหยานเจ็ตกันไปเลยซึ่งจริงๆตอนนี้หมีเล่นยึดไปแล้วหมีได้ทดลองระบบเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงเอ่อยศทหารเลเวลก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะ เห็นไหมครับยศทหารเลเวลเนี่ยถ้าเกิดสมมติมาขั้นแรกอันนี้หมีขั้นสองแล้วขั้นแรกเนี่ยมันจะยึดดินแดนได้แค่แปดเนี่ยมันจะมีบอกเห็นไหม นี่ยิ่งยศทหารยิ่งเยอะเราก็ยิ่งยึดเยอะได้เห็นปะ limit ห้าบวกหนึ่ง แปดบวกสองเนี่ย แล้วก็เวลายศทหาร up เนี่ยมันจะบวกค่าไฟฟ้า limit พลังงานคือเวลาเราลงไปตีเนี่ยมันจะเสียค่าพลังงานประมาณ ห้าถึงเจ็ด ครับตีบอสแล้วเสียสิบหรือเปล่าวะหมีจำไม่ได้อะเนี่ย เอาง่ายๆนะให้เราพยายามปลดขั้นให้เร็วที่สุดครับยิ่งเราปลดเร็วได้เราก็สามารถยึดดินแดนได้เยอะเวลาเรายึดดินแดนได้เยอะเราก็ยิ่งได้ไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะคริสตัลเยอะ หินผลึกรอยแยกหินผลึกรอยแยกไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดวิธีอัพขั้นไวๆของหมีนะเห็นไหมยึดครองดินแดนแห่งเลเวลหนึ่งมากกว่าหมายถึงว่าหมีต้องไปยึดอะไรก็ได้ที่มากที่ดินแดนมันมากกว่าเลเวลหนึ่งอะอย่างอันนี้เห็นนะอันนี้เลเวลสอง หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้ แล้วก็สังหารเอ่ออสูรรอยแยกเนี่ยเราต้องมากลาง map ครับเห็นไหมแต่เราต้องแย่งแต่เราต้องแย่งกับเอ่อคนที่เขาอยู่ใน map เราด้วยนะไอคนที่อยู่ใน map อันนี้หมีไม่รู้จริงว่าเป็นในเพื่อนเราหรือว่าเขาสุ่มมาแต่คือเขาก็มาแย่งทรัพยากรเราอะแต่ว่าตีกันไม่ได้นะอันนี้หมีไม่รู้เหมือนกันเนี่ยหมีกดท้าสู้มันตีกันไม่ได้อะ แต่ว่าเพื่อนๆเวลาเล่นเนี่ยเพื่อนๆพยายามอย่าให้เขาปิด ปิดทางออกเรานะเห็นป่ะเนี่ยหมีเกือบโดนปิดหมีรีบแหวกออกมาก่อน ถ้าเขาปิดทางออกเราเนี่ยเราต้องอ้อมมันจะเสียเวลาครับเพราะว่าจุดประสงค์ของการเล่นเอ่อดินแดนรอยแยกก็คือให้คนใดคนหนึ่งในแมปเนี่ยมาตีบอสตรงนี้ครับเห็นปะ ขับยึดครองฐานแล้วสามารถไปเขตต่อไปได้ก็คือถ้าเราปราบบอสตรงนี้เราก็จะไปเขตต่อไปอย่างที่หมีบอกก็ทั้งหมดสิบห้าห้อง ของรางวัลที่ได้ก็จะมีเนี่ยครับหินเอาไปอัพเอ่อสร้างอัญมณีนะค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเยอะนะครับ อ่าต่อไปอัพเทคโนโลยีเศรษฐกิจนะ คืออันนี้หมีต้องบอกบอกว่าถ้าเกิดมันขึ้นอะไรตรงนี้ให้เราทำให้เรากดรีบทำให้หมดเลยครับ เพื่อนๆอย่าไปเสียดายหินนะ เสียดายหินหมายถึงว่าเพื่อนๆจะเอาหินเนี่ยไปอัพพลังต่อสู้ เพราะว่ามันได้เยอะ คือมันได้เยอะมากนะเอาเดี๋ยวหมีอัพให้ดูนะ เห็นไหมสามพันเจ็ดนะปึ้ง พลังต่อสู้เพิ่ม สามพัน แต่ว่ามันเอาไปใช้ได้แค่โหมดในในนี้นะ การอัพพลังต่อสู้ใน passive ตรงนี้ไม่สามารถเอาพลังต่อสู้ไปใช้ข้างนอกได้มันโคตรขี้โกงเลย มีอัพตรงนี้นี่ <laughs> พลังบวกมาเท่าไหร่วะ เกือบสามหมื่นอ่ะโคตรดีอ่ะ คือไอ้ตรงนี้ก็สำคัญแต่ว่าหมีคิดว่าเราควรจะรีบอัพยศตรงนี้ให้ไวที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเราอัพยศตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยอัพขั้นหนึ่งเห็นป่ะมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นขั้นหนึ่งเพราะว่าเรายิ่งถ้าเกิดเราปลดยศขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะครองดินแดนเยอะได้เยอะถูกไหมพอเราครองดินแดนได้เยอะเราก็ยิ่งได้ทรัพยากรเยอะเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมันจะมีบอกเห็นไหมนี่ถ้าเกิดพื้นที่ได้แค่เลเวลศูนย์เห็นไหมบวกห้าสิบ ถ้าเกิดเลเวลสองได้บวกสองร้อยเห็นไหมให้เพื่อนๆพยายามยึดตั้งแต่เออ คือตอนแรกอ่ะเราต้องยึดเลเวลศูนย์ก่อนเพราะว่าเราต้องเดินมาใช่ป่ะแต่พอเราเดินมาเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ควรจะยึดให้หมดเลยครับไอ้พวกแบบเลเวลสองเลเวลสามอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมหมีอยู่ใกล้เลเวลสองหมีก็จะเข้าไปสู้เพราะว่ามันได้เยอะกว่าให้เราพยายามครองดินแดนเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามขึ้นไปครับแต่ว่าในระหว่างทางเดินอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีเศษปืนอะไรแบบเนี้ยเออเพื่อนๆก็ควรมาเก็บนะครับคิดว่าเป็นของฟรีเป็นของฟรีหรือเพชรฟ้าเห็นไหม และแน่นอนว่าถ้าเกิดรางวัลชั่วโมงเนี่ยเราถึงเห็นไหมครับมันก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยเห็นไหมพันห้าพันหกสองพันชั่วโมงสี่พันห้า เพราะฉะนั้นการที่เรายึดครองดินแดนเยอะก็ยิ่งได้เปรียบครับ อ่ะเห็นไหมมันก็จะมีบอกตรงนี้ของหมีเห็นป่ะตอนนี้หมียึดดินแดนเนี่ยเห็นไหมหมีได้จะได้ที่ผลึกเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งชั่วโมงนั่นหมายความว่าเพื่อนๆควรจะยึดตั้งแต่แดนเลเวลหนึ่งเลเวลสองหรือหรือว่าเลเวลสามขึ้นเอาให้ได้เยอะที่สุดครับมันก็จะยิ่งเพิ่มตรงนี้ อ่ะต่อไปก็คือได้รับหินผลึกรอยแยกก็คือเพื่อนๆต้องใช้หินผลึกรอยแยกอัพของอัพอะไรอย่างเงี้ยให้ครบ ห้าหมื่น ก็จะปลดตรงนี้นะ อันนี้ต่อไปคือส่วนดินแดนเราสามารถเช็คดินแดนได้ที่หมีเห็นป่ะหมีจะมีเลเวลสองอันนึงแล้วก็เลเวลหนึ่งอันนึงที่ที่เหลือเลเวลศูนย์เลเวลศูนย์เนี่ยให้เราแค่เป็นทางผ่านครับไปเอาเลเวลสองเลเวลหนึ่งอ่ะคราวนี้เพื่อนๆน่าจะ get แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตบอกวิธีเล่นนะครับวิธีเล่นก็คือนี่นี่ เดี๋ยวหมีจะตีเลยเพราะว่าตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลเวลสองแต่ว่าขออนุญาตพูดนิดนึงนะเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันยิ่งเลเวลสองอ่ะโอ้โหแม่งตีแรงมากเพื่อนๆก็จะพยายามจัดทีมดีๆอ่ะต่อไปทีมเวลาลงเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าฮีโร่ควบคุมหลักคือตัวที่เราลงตัวแรกเพื่อนๆก็ลงตัวที่เพื่อนๆเล่นถนัดมากที่สุดและอีกสองตัวเนี่ยมันจะเป็นคอมบังคับแต่แต่คอมเล่นไม่โง่นะที่หมีเห็นนะ อ่ะเราก็จะกดลุยเลยครับ มันจะมีจรวดคริสตัลมาให้เราอ่ะเวลาถ้าเกิดเจอพวก mini boss มาให้พยายามเก็บจรวดคริสตัลเนี่ยใช้กับพวก mini boss นะครับไอ้พวกไอ้พวกธรรมดาพวกนี้ก็ยิงยิงไปนะครับไม่ไม่ต้องใช้จรวดคริสตัลกับพวกนี้นะเสียดายของ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นป่าวว่าเออเนี่ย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 มันจะมี mini boss ที่มีรูปสัญลักษณ์คริสตัลเนี่ยแต่ว่ามันถึกมากเลยว่าสองมีค่ามีค่าไม่ได้เนี่ยเราต้องเอาจรวดยิงครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นตรงกลางล่างบ้างที่เป็นรูปจรวดอ่ะ มันจะช่วยเราเคลียร์มอนไวมากครับพยายามพยายามเก็บให้ระดับห้าแล้วเอาไปใช้กับพวกบอสไม่งั้นแม่งกว่าจะตายดูเห็นไหมดูอย่างตัวนี้ก็ได้ถึกมาก เนี่ยเดี๋ยวหมีจะเข้าไปเก็บว่าคงไม่ทันแล้วเออโอ้โห แล้วที่สำคัญคือเพื่อนๆพยายามรีบเคลียร์นะเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับนี่ยิงแม่งเลยไปยัง มาปืนกลยางยืดเออโอ้โหปืนกลไม่ทันแล้วเออเนี่ยพยายามฆ่าพวกเนี้ยเพราะว่ามันจะได้เออหินผลึกคริสตัลนะครับนี่ให้เราสะสมเห็นไหมมันจะมีถึงระดับห้าระดับนะครับ ให้เราพยายามดองผลึกคริสตัลให้ได้ห้าระดับนะครับเสร็จแล้วก็เวลาพวก mini boss มาก็ให้เรายิงมันจะไวกว่าเนี่ยเห็นไหมอย่างข้างบนอย่างเงี้ยยิงแม่งเลยไปยังปุ๊บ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 เห็นไหมหายเลยคือแรงมากครับถ้าเกิดขั้นห้านะยิงทีหายอะพวกบอส ไม่ตายเหรอนี่นะยิงเข้าไปเรียบร้อยผ่านอันนี้คือระดับเลเวลสองเห็นไหมพอเราผ่านเสร็จจะได้หนึ่งชั่วโมงจะได้เพชรถึงสองร้อยเลยนะผลึกถึงสองร้อยนะครับแล้วก็เราเวลาเราลงเนี่ยเห็นไหมเราจะเสียค่า energy เนี่ย เห็นไหมตอนนี้มีเหลือเก้าทับหกสิบแล้วก็คือโหมดนี้เราไม่ได้เล่นทั้งวันทั้งคืนนะเดี๋ยวเราต้องไปรอให้มันรี energy ด้วยนะครับแต่อย่างที่หมีบอกให้เพื่อนๆพยายามไปไกลที่สุดเพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปไกลเนี่ยมันก็จะบวกยศ พยายามอัพเนี่ยเออ quest เนี่ยให้ยศเพิ่มเร็วที่สุดเพราะว่าอย่างที่หมีบอกเห็นปะเราอัพยศเราก็ได้ energy เพิ่มไปหกสิบห้า เจ็ดสิบมันจะได้เปรียบคนอื่นไงที่เขาแบบยศตันอยู่แค่นั้นหมีพูดถูกไหม เอาต่อไปสังหารศัตรูรอยแยกอันนี้หมีเดินไปไม่ถึงแน่เลยว่ะแต่จะพยายามนะครับ เพราะ energy หมีหมดก่อนไง นี่เห็นไหมตอนนี้เพื่อนๆดูขวาบนเห็นไหมเก้าทับสิบหมายถึงว่าตอนนี้หมียึดดินแดนไปเก้าแล้วขาดอีกขาดอีกงั้นหมีก็คงไปไม่ถึงแต่ว่าเราควรจะพยายามยึดเนี่ยให้ max เท่าที่เรายึดได้ถูกไหมอย่างหมีตอนนี้ยึดได้สิบตามยศหมีก็ควรจะยึดได้หมีก็ควรจะยึดให้ครบสิบที่ แล้วก็ไอ้พวกบอสไอ้นั่นน่ะเอ่อบอสดินแดนเพื่อนๆเห็นตรงกลางมาเพื่อนๆต้องพยายามรีบเจาะไปให้เร็วที่สุดนะไม่งั้นคนอื่นเขาไปตีก่อนอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีคนไปตีเนี่ยเราอดเราก็ยศอัพช้าหมีพูดถูกไหมอ่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำการอัพเอ่อทำอัญมณีนะครับว่าควรจะทำมาชิ้นไหนก่อนนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแป๊บนึงนะครับ อันนี้เออเลเวลศูนย์ด่านเห็นไหมพอเลเวลศูนย์มันง่ายมันจะไม่เหมือนพวกเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะครับพวกเลเวลสองนี่ยากอยู่ ก็คือปืนคิตันไปเยี่ยงเข้าไปปึ้งหาย เรียบร้อยเห็นไหมเลเวลศูนย์มันง่ายเลเวลศูนย์คือผ่านได้แน่นอนอ่ะ อ่ะตอนนี้ลบไปสองเฮ้ยหมีน่าจะถึงบอสว่ะเอางั้นเรามีขออนุญาตไปตีบอสเลยแล้วกันถ้าเกิดหมีถึงนะ คือไอ้พวกด่านศูนย์นะเวเวเวลาเวลาเราลงอ่ะมันเสียแค่สองนะ แม่งจะถึงป่าวะ อ่ะถ้าเกิดตอนนี้เห็นป่ะดินแดนเราเต็มแล้วเราจะไปต่อไม่ได้เห็นป่ะมันจะขึ้นอย่างนี้ให้เพื่อนๆทำไงครับเวลาดินแดนเต็มก็ ให้กดครับละทิ้งแต่ว่าแนะนำว่าให้ละทิ้งพวกดินแดนที่เป็นศูนย์นะ พวกหนึ่งกับสองไม่ต้องครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยเก็บไว้เพราะว่ามันได้คิดต้านเยอะนะเห็นป่ะหมีก็จะทิ้งแต่ว่าต้องรอมีเวลาไปสักนิดนึงนะครับแปดวินะวัยรุ่นก็อย่าใจร้อน <laughs> โอ้ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวหมีไปอีกหนึ่งสองใช่ไหมงั้นเดี๋ยวหมีทิ้งอีกหนึ่งเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลารอด้วยนะครับ ต้องสามเลยนี่หว่าอ๋อแต่มีวิธีนี่หมีตัดเข้ากลางได้เลยโห ด่านเลเวลสามผ่านยากแต่ว่าเอาเลยครับเพราะว่าเราจะสามารถ โอ้โหอันนี้ไม่พอแล้วเห็นไหมสิบเรียบร้อยเลยอ้าวมียา energy ใช้เลยครับโอ้โหบวกยี่สิบเจ็ดมาอย่างนี้เดี๋ยวหมีตีเลยมามามาเล่นเลเวลสามต่อ แต่เลเวลสามบางทีหมีเล่นก็ไม่ผ่านนะ เลเวลสามมันยากครับเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหมีเล่นให้ดู จำนวนจัดทีมต่ำกว่าสามอ๋อเขาเขาให้เราลงเยอะกว่าเดิมใช่ไหม น่ะสวยแล้วลงเลเวลสามแม่งลงได้มากกว่าสามตัวเว้ยเนี่ยเห็นไหมเขาบอกอยู่อะ เอาไงดีวะเนี่ย แล้วตัว ตัวที่หมีปั่นนะหมีปั่นมาแค่สามนะเว้ยอย่างนี้ต้องปั่นเพิ่มมากกว่าเนี่ย จำนวนจัดทีมต่ำกว่าสามหรือจัดทีมนัดหรือไม่จัดจัดทีมนัดนี่ยังไงวะเดี๋ยวลองดิ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คือให้เราเลือกตัวลงนั่นแหละ โอ้โห บี พี ของขั้นกับด่านที่ท้าสู้ต่างกันมากเอาลองไหมอ่ะอ่ะเอาไปว่าเดี๋ยวหมีลองให้ดูแล้วกันว่าด่านสามอ่ะเผื่อเพื่อนๆที่แบบเจอด่านสามจะได้รู้ว่าควรเข้าไปตีหรือไม่ควรนะ คือด่านสามหมีก็ที่ที่หมีลองเล่นไม่ผ่านนะหมีผ่านแค่สองสองกับหนึ่งอ่ะ เอาว่าทดลองครับ ของแบบนี้ต้องทดลองนะโอ้โหโดนกระสุนกีกี้โดนกระสุนกีกี้หายไปเลยครับเลือดโอ้โหดูเลือดกูก่อนอ้ายเดี๋ยวก่อนชิบหายแล้วนี่มันจะไม่ผ่านเพราะตายก่อนเนี่ยแหละ เพื่อนๆพยายามอย่าให้ตัวหลักตายก่อนนะถ้าเกิดตัวหลักตายก่อนเนี่ยแพ้เลยครับ โอ้ขนาดเอาปืนคิตตันยิงแม่งก็ยังไม่ค่อยตายกันเลยเออตายแล้วโอเคโอ้โหก็จะตายยิงมาไปครับฮึบ พยายามอย่าให้ตัวหลักตายนะอย่างที่หมีบอกตัวหลักคือตัวที่เราเล่นอยู่เนี่ยครับถ้าตายขึ้นมาก็คือแพ้เลยนะ โอ้โหแม่งขีดขีดขีดเนี่ยต้องเอาปืนคิตตันยิงอย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไงดีวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอฆ่าตัวนี้ก่อนมันยิงน่ารำคาญมากเลยหมัดปืนกลไปก่อนโอ้โหไม่เข้าเลยแต่ละคน เอออีว่าหมีตายไปเลยดีว่าเพิ่งเห็นโอ้โหเหี้ยไม่ผ่านแน่นอนอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยบอสเลื่อนมันเด้งด้วยอ่ะโอ้โห ตายละไอ้เหี้ยปืนคิตตันเข้าไปเห็นไหมแม่งแรง แค่น้องดาเดียแม่งฮิวหมูโคตรดีเลยไม่งั้นหมีตายไปนานแล้วนะจริงๆตายดิเฮ้ย <laughs> ไม่ผ่านชัวร์นี่นี่นี่ฉากแรกนะเนี่ยโอ้โหไม่ผ่านชัวร์ครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองไปคิดดูแล้วไม่หรอกมันอาจจะต้องแบบไปอัพไอ้นั่นครับ skill passive บวกพลังต่อสู้ให้ได้เยอะๆเออน่าจะผ่าน อย่างนี้ไม่ต้องครับ เวลาหมดก่อนแน่นอน คือมันมีเวลาด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆตีเบาไม่ผ่านแน่นอน หรืออาจจะแบบเดี๋ยวหมีต้องไปอัพ passive อะให้มันพลังต่อสู้เยอะๆเนาะ น่าจะน่าจะได้ เอาเป็นว่าไม่ผ่านครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปตีพวกเลเวลหนึ่งเลเวลสองแล้วกัน เออ ถ้าเกิดสมมุติเราเราเคยผ่านแล้วเนี่ย เราสามารถกดกวาดล้างได้เลยนะ เราสามารถกดผ่ากวาดล้างได้ มันจะไม่เสียเวลานะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวหมีก็กดกวาดล้างมันเลยเสียเวลา อ่าในสุดเราก็มาถึงบอส บอส บอสแม่งเก่งกว่าเลเวลสามป่าวะเนี่ย ไม่รู้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองครับ เอาพื้นที่เต็มซวยเลย อ่ะเราก็ปล่อยครับ เราก็ละทิ้ง อ่ะแล้วก็รอตีบอส ใช้สิบสองพระเจ้า แต่เราจำเป็นต้องตีไง เพราะเราต้องผ่านผ่าน quest นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาต ตอนนี้มันมันไม่มี quest ไปอัพไอ้นี่อยู่นะ ไอ้ทรัพยากรตรงเนี้ย เดี๋ยวมีจะไปอัพพลังต่อสู้แล้วกันครับ มันจะได้แบบ เอ่อใช้ไล่แบบนี้หน่อย อ่ะ สี่พันสี่ ปึ้ง ขึ้น หกพัน โห อยากให้มันไปเพิ่มข้างนอกอย่างนี้จังเลย <laughs> ชีวิตดี ชีวิตเปลี่ยนเลยอะ อ่ะ ตอนนี้เราเสียสละดินแดนไปแล้วนะครับ บุกเลยครับพวกเรา โอเคครับ มันไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นว่าพลังไม่ต่าง แปลว่ายังพอผ่านอยู่ครับ แปลว่ายังสูสีดูดีอยู่นะ โห สิบหลอดเลยว่ะ มาครับ ข้าจำเป็นต้องฆ่าเจ้า ไม่งั้นแล้วก็ ไม่งั้นทำไมครับ เดี๋ยวมันไม่ผ่าน quest เนี่ย เฮ้ย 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 ไม่เอา ฮู้ เนี่ยเห็นป่ะเรายิงไม่ค่อยเข้าต้องเอาปืนคิดตันยิง หูยิงทีหายสองหลอดเลย โอ้ย อะไรวะ อะไรไม่เอานะ ไม่เอานะเพื่อน นี่นะบัตรปืนกลยางยืด โอ้โห บัตรปืนกลเข้าแค่หกพันเองเหรอเนี่ย ทำไมเบาอย่างงี้ ปกติฉันต่อยข้างนอกหมื่นห้า ต้องให้บอทอีกสองตัวพยายามยิงให้ติด debuff ไปครับ มันไม่ค่อยยิงอ่ะ นี่แหละ บัตรปืนกลไปก่อนเลยเพื่อน โอ้โห เพิ่งหมีโดนทีเดียวหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็อย่าระวังนะครับ ห้ามประมาทเด็ดขาดเลย ประมาทที่แตกแน่ โดนไม่กี่ทีตาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเก็บคีตันยิงครับ ตายแกเออคือ ตาย กูเก็บยิงแล้ว ไปยัง อ่า เรียบร้อยครับ คือหมีคิดว่าเราพยายามยิงยิงบอสเนี่ย ให้หินมันตกแล้วเราก็เก็บมายิงดีกว่าครับ ผ่านง่ายกว่า ยิงธรรมดาไม่ค่อยเข้า อ่า เห็นไหม เราก็จะได้ส่วน เออ เอาไปหลอมอัญมณีสำคัญมากนะ มันสำคัญมากเพราะว่าเอาอัญมณีเนี่ย หลอมเอาไปเล่นข้างนอกได้ครับ บวกพลัง อ่า ทีนี้เราก็จะปรับ อ่ะ เดี๋ยวนะ มันขึ้นข้างบนอะไรวะ อ๋อ เวลาเราตีเสร็จมัน มันไม่ได้ตายนะ เนี่ยมันแค่ขึ้นเครื่องหมายติ๊กเนี่ย คนอื่นสามารถมาซ้ำได้ เพราะทุกคนต้อง ต้องผ่าน quest นะ ถ้ามันหายที่ซวยเลย อ่ะ ต่อไปก็เหลือแค่หมีต้องเก็บ เอ่อ อันนี้ครับ อะไรนะ หินเนี่ยให้อีก สองหมื่นหกพัน ให้ใช้จ่ายให้หมดแค่นี้ หมีก็จะผ่านแล้วยศ อ่ะ เรียบร้อยนะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้ว จุดมุ่งหมายของเราคือให้เราไปตีบอสซ้ายล่าง แล้วก็อย่างที่บอกทางผ่านเนี่ยเห็นป่ะจะมีปืนพวกนี้ก็ควรจะเอาด้วยนะครับ ต่อไปการหลอมอัญมณีนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดนิดนึง คือไอไอใช้ร่วมกันเนี่ย อันนี้หมีไม่แน่ใจนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนว่ามันจะสุ่มเป็นในส่วนสี่ชิ้นข้างล่างอะ ถ้าเกิดจะหลอมจริงๆหมีคิดว่าเพื่อนๆ เพื่อนๆมาเลือกชิ้นส่วนดีกว่า ความรู้สึกหมี เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปหลอมซ้ำมันไม่ได้อะไรเลย อ่ะอย่างเช่นนะ อันนี้อันอันนี้หมีสมมุตินะ เดี๋ยวหมีขออนุญาตออกก่อนนะครับ เพราะตอนนี้หมีเล่นต่ออะไรไม่ได้แล้ว อันนี้สมมุตินะ อันนี้สมมุติคือของหมีตอนนี้หมีหลอมใส่มาอันหนึ่งแล้ว นี่เห็นนะ นี่เวลาหลอมเนี่ย มันจะเป็นในส่วนหมวกเห็นไหมส่วนเสื้อ ส่วนกางเกง ส่วนเท้า คือหมีรู้สึกว่าเราควรจะหลอมครับ ใส่ทุกส่วนก่อน แต่พยายามใส่ตรงกับตัวละครหลักๆมีแค่นี้นะ นี่ อันนี้เดี๋ยวหมีก็ฝังไปก่อนก็ได้ครับ นี่ กิ้งเห็นไหมได้พลังต่อสู้ฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆพยายามเอาอัญมณีรวมตัวหนึ่งก่อน เพราะว่าตัวเอาเอาตัวตัวตัวที่เพื่อนๆควรรวมมันคือตัวหลักที่ต้องที่ต้องลงดันที่เพื่อนๆเล่นประจำอย่างหมีเล่นจิงโจ้หมีลงดันประจำใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราดันค่าพลังลงไปเนี่ยลงไปที่ตัวเดียวก่อนเวลาเราลงดันมันก็ง่ายถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ อ่าเสร็จแล้วหมีทำหมวกไปแล้วเดี๋ยวหมีจะต้องคราฟใช่ไหมครับหมีต้องทำไงก็เออนะครับ โอ้ยกดผิดอีกแล้ว ยังไม่ชินยังไม่ชิน
สวัสดี
มันมีคำสั่งคราฟข้างนอกเปล่าวะเห็นเหมือนต้องไปกดข้างในประจำเลย อ่ะต่อไปหลอมอัญมณีเห็นป่ะตอนนี้หมีมีหมวกแล้วหมีก็ต้องหลอมอีกสี่ส่วนใช่ไหมล่ะ เอ้ยอีกสามส่วนเพราะว่า แต่คือเพื่อนๆต้องพยายามดูให้มันตรงกับสายแล้วด้วยครับเห็นป่ะมันจะมีบอกเนี่ยเห็นป่ะสายวูสายวีคสายฟีสสายสายพ่นไฟสายคีบูทอะไรประมาณนี้เห็นป่ะมันจะมีของบอกนี่อันนี้สายคีนี่สายเพนเห็นป่ะ debuff damage คีคือเราแค่ใส่ให้มันถูกตัวแค่นั้นเองครับถ้าเกิดสมมุติเรามันหลอมสุ่มมามาได้ status ไม่ตรงเราก็หลอมใหม่ เนี่ยอย่างส่วนหัวมันก็จะมีคีเห็นไหมครับ pen เนี่ยเหมือนกันเลย debuff damage เนี่ยสี่ชิ้นเลยก็เอาเอาตรงก็แค่หลอมออกมาให้มันตรงกับสายเราแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากครับอย่างอย่างจิงโจ้สายอะไรก็คือสายคี เนี่ยจิงโจ้ต้องออกสายคีอันแรกนะครับเห็นไหมต้องออกสีฟ้านะออกยากว่ะ อ้าวหมีหินหมดว่ะโอ้จบกันเลยเดี๋ยวหมีต้องไปรอทำกันครับรับจากการต่อสู้ก็รอรีไซเคิลอ๋อรีไซเคิลอัญมณีได้ด้วยใช่ไหม รับจากการรีไซเคิลเครื่องประดับ อ๋อรีไซเคิลพวกนี้ได้ด้วยโอเค เดี๋ยวมีขอลองแป๊บนึงครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ลองไปเล่นเองเอาเป็นว่าหมีแค่ อธิบายระบบให้ครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆอันนี้มันสายเพน เพนหมดเลยหมีไม่ได้คีย์เลยอะ <laughs> นะเราต้องพยายามเอ่อ craft ทีละชิ้นส่วนก่อนนะ อันนี้คือหมีแค่แนะนำว่า craft ทีละชิ้นส่วนก่อน แต่ว่าให้พยายามเอาให้มันตรง status อย่างจิงโจ้กับคิถูกไหม เอ่ออย่างนาเดียเป็นอะไรครับ นาเดียก็คือ debuff damage นะครับ นาเดียเป็น debuff damage นะ อ่าเห็นไหม นี่นาเดียเป็น debuff damage เห็นไหมอย่างอีวานก็ debuff damage กับ crit rate แล้วก็จิงโจ้ก็คือ crit rate แค่นี้ครับ เราใส่ให้ตรง status ตัวเรา แต่ถ้าเกิดสมมุติเราสุ่มออกมาแล้วมันไม่ตรงเราก็ไปใส่สองตัวที่มันตรงแค่นี้ครับจบ เอาเป็นว่าคลิปนี้เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากโหตอนนี้หมีใส่อัญมณีพลังแบบบูดดุดานเลยตอนนี้เดี๋ยวเอาไปลงไอ้ไล่ล่าสบายเลยนะ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อ่านี่คือราคาในมือถือนะครับ ก็จะมีตั้งหกสิบเก้า แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี สี่สิบ บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด หก คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ หก ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ หก แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด เจ็ด เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ